สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธนะคะเพื่อนๆ วันพุธจะไหมพี่พรวันนี้ สวัสดีวันพุธนะคะอยู่เน็ตบากเก็นนะคะเพื่อนๆอยู่ตรงนี้นะคะ น้ำวิวสวยมาก สวยมากหัดเดินนะคะ เดินเดินนะคะ ดอกไม้สวยมาก ดอกไม้สวยมากนะคะ เดินเดินเดิน อากาศเย็นเย็นพี่น้อง อืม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 หาเก็บผักไปขันสมพี่น้องเอ้ย หาหยังเล่นเวียกงานการบ่สร้างหาเล่นพี่น้อง ดูดูเบิ่งพี่น้อง สวยไหมคะ สวยไหมคะ สวยบ่งามบ่พี่น้องงามบ่สวยไหมคะ อยู่นี่นะคะประเทศ Norway นะคะเพื่อนๆหญ้าเด้พี่น้องดอกไม้อยู่พี่น้องอยู่ทะเลอยู่อยู่อยู่แม่น้ำโอ้ยข้าจะถ่ายวิดีโอมือก็เย็นเพราะมือ
ใส่มันมีพวกของผิดกฎหมายว่ะ
ตรวจนานเหรอ
ตำรวจเรียกมันไปขึ้นรถตำรวจอ่ะ
เหรอ เหรอตั้งนานเหรอ
เออ เออ มันไม่ใช่คนโน้ตหรอกเข่าลุงลังหมด
เหรอ
ยังไม่
เห็นว่าพี่น้องบรรยากาศพี่น้องเบื้องน้ำเบื้องน้ำสวยไหมคะ
แข่งมันมีของผิดกฎหมาย
สวยไหมคะสวยไหมคะ สวยมาก
ขับรถ อย่างแพงโอ้โห
รักนะคะทุกคน ประเทศ Norway ก็เย็นเย็นพี่น้อง ลางมื้อก็อากาศอุ่น มื้อก็มื้อนี้อากาศเย็นผิดปกตินะคะ ดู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  ดูนะคะหัดเดินเดินมาจากบ้านนะคะห้ากิโลได้นะคะ แม่น้ำพี่น้อง แม่น้ำงามบ่ สวนสาธารณะนะคะ เดินออกกำลังกายนะคะเดินเดินเดิน สั่งหาสำรวจประเทศ Norway นะคะ <laughs> สำรวจประเทศพี่น้อง สั่งนะคะ ทำมาได้ห้าพันโอ้ย น้อง ทำไปทำมาได้ห้าพันพี่น้องเดินไปเดินมากก็ได้ ตรงนี้นะคะน้องๆ เดินพี่น้อง หัดเดินหัดย่างกัน งามหลาย พูดอะมีหอดนกเป็ดพี่น้อง นกเป็ดนะคะ อืม อ่านกเป็ดนกเป็ดนกเป็ด เห็นไหมคะ เห็นนกเป็ดไหมคะ งามงามมันได้ได้เลยพี่น้องอยากเอา ขนาด แซ่บหลาย เทนเทนก่อนนะคะ คักคักคักแล้วมันอ้วนพี่น้อง ให้มันลงนะคะ ใส่ชุดว่ายน้ำที่สวยนะคะ งานสั่งก็ได้ เดินไปมือๆก่อนพี่น้องหัดเดินนะคะ สิบ เดินวันละสิบกิโลก็โอเคค่ะ เดินกลับบ้านอีกนี่พี่น้องบัดนี้ ได้สุขภาพนะคะ ได้สุขภาพดี มือก็เย็นเพราะมือเย็นเชียบเลยพี่น้องเอ้ย ตรงนี้นะคะ เป่าเอา ได้เป่าเอาพี่น้องเอ้ย พี่น้องแต่งตัว หาสั้นพี่น้องเอ้ย หาสั้น ขี้มูก แต่งตัวงามไปอยู่มา ผาท่าดูว่าแม่นแล้วพี่น้อง มันหนาวมันเย็น ไปเดิน ใส่นอก เดี๋ยวได้วิว เดี๋ยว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  ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ Norway นะคะเพื่อนๆ Norway นะคะสนาม นี่นะคะ นี่เด้อพี่เอ้ยใครสารคามเอ้ย ตึกเอ้ยอืม อืม ที่ถึงบ้านนะคะ เล่นเบาๆพอเป็นวันพี่น้องเอ้ย บ้าบ้าบอ <laughs> โอ้ยพี่น้อง ลินสนามอยู่เดียวบ๊ายบายนะคะโอเคนะคะ love you บ๊ายบาย